อ่าสวัสดีครับ ผมเอ SSiripong นะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องของ SCOR Model ให้ฟังว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับ Logistics และ Supply Chain นะครับ ในการดูแลหรือบริหารจัดการ Logistics และ Supply Chain นะครับอ่าเราไปดูกันว่า เอ๊ะ แล้วไอ้ตัว SCOR Model มาเกี่ยวข้องอะไรกันบ้างนะครับอ่าเบื้องต้นนะครับผม ก็ background นะครับวิศวกรรมอุตสาหการนะครับจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับแล้วก็ปริญญาโทบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับปัจจุบันเรียนปริญญาเอกอยู่ที่พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับสาขา Logistics และ Supply Chain นะครับเป็นการจัดการ Logistics และ Supply Chain นะครับแล้วก็ ปัจจุบันทำบริษัทที่ปรึกษาด้าน Logistics และ Supply Chain อยู่แล้วก็เรื่องของ Lean นะครับ Lean Management นะครับแล้วก็ มีความเชี่ยวชาญด้านธุรกิจต่างๆนะครับอ่าไปดูกัน นะครับแล้วก็เป็นวิศวกรด้วยวิศวกรอุตสาหการนะครับปัจจุบันเป็น วุฒิวิศวกรแล้วครับในเมืองไทยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนนะครับผมเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน นะครับ อันนี้เป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพด้านวิศวกรนะครับก็เป็นวุฒิวิศวกรแล้วแล้วก็ เป็นสมาชิกของ ไอ ทริปเปิล อี นะครับเครือข่ายวิศวกรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เป็นวิศวกรอาเซียนด้วยนะครับก็ เอ ซี พี อี ที่อยู่หลังชื่อนั่นเอง นะครับส่วนด้าน Lean นะครับได้ทุนรัฐบาลของญี่ปุ่นไป train เรื่อง Lean หรือว่าถ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกว่า Toyota Way หรือ ที พี เอส ก็คือ Toyota Production System นะครับแล้วก็ยังมีการ train เรื่องของ Lean Service นะครับต่อมา Lean ก็ถูกขยายเข้าไปในธุรกิจ Service นะครับอย่างเช่นโรงพยาบาลธนาคารหรือ โรงแรมหรือธุรกิจค้าปลีกอื่นๆนะครับ Lean ก็มีบทบาทมากขึ้นก็ไป train ปี ในปี สองพันสิบห้า นะครับก็รวมๆแล้ว train Lean นะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาด้าน Lean มามากกว่า สิบ ปีนะครับ ในส่วนของสมาคมด้าน การจัดการ supply chain หรือการจัดการโซ่อุปทานนะครับปัจจุบันเนี่ยเกิดจากสามสมาคมเก่าของอเมริกาเนี่ยรวมตัวกันขึ้นมานะครับเบื้องต้นก็คือตัว เอ พิก นะครับที่เป็นผู้ออก Certify ซี พี ไอ เอ็ม และ ซี เอส ซี พี ที่ผมได้รับ Cert ซี เอส ซี พี มาอีกหน่วยงานหนึ่งเรียกว่า เอส ซี ซี หรือ Supply Chain Council หรือสภาโซ่อุปทานนั่นเอง อีกหน่วยงานหนึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งนะครับ เอ เอส ที แอนด์ แอล เนี่ยเป็น American Society of Transportation and Logistics ซึ่งหน่วยงานนี้จะทำเรื่องของการ สมาคมการขนส่งและการกระจายสินค้ารวมไปถึงการ Logistics นะครับอ่า Certify ตัวนี้ ค่อนข้างล้ำกว่าคนอื่นเห็นไหมคะแนนสกอร์มันได้เยอะนะครับจากการจัดการของ นิตยสาร เอส ซี เอ็ม Magazine เนี่ยพบว่า Certify ด้าน Supply Chain ที่ได้คะแนนสูงนะครับสูงคะแนนสูงเนี่ยก็จะมีเรื่องของ APICS นะครับของตัว Cert ซี พี ไอ เอ็ม หรือ ซี เอส ซี พี ซึ่งคะแนนสูงถึง แปดร้อยห้าสิบเจ็ด แต้มนะครับ แล้วก็ Supply Chain Council หรือ SCC ตัวนี้จะทำ score Professional หรือเรียกว่า SCOR P นะครับก็ สามร้อยหกสิบแปด ซึ่งปัจจุบัน สอง หน่วยงานนี้รวมกันแล้ว แสดงว่า weighted ของหน่วยงานนี้ก็เป็นพันกว่าคะแนนแล้ว ซึ่ง ชนะหรือว่ามากกว่า cert หลาย ๆ cert ที่เราเคยเห็นกันนะครับ ก็เป็น cert ตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง ล้ำและเป็น top สาม เลยนะครับหนึ่งใน สาม ของตัว Certificate ด้านการปฏิบัติการและโซ่อุปทานนะครับ ส่วน Certificate ของ APICS เนี่ยนะครับเบื้องต้นจะครอบคลุมใน stage ที่ สาม และ สี่ ของโซ่อุปทานนะครับ stage ที่ หนึ่ง คือการทำงานแยกกันเป็น ไซโลหรือว่าเป็นหน่วยๆนะครับ ยังไม่ได้co เชื่อมระหว่างแผนกกัน หรือว่าไม่มีการทำงานร่วมกันระหว่างแผนกนะครับ ถ้า stage ที่ สอง ก็คือเริ่มมีการเชื่อมงานกันบ้างบางแผนก เราเลยเรียก semi functional นะครับ แล้วก็มีการ วางแผนการจัดซื้อ วางแผนของการบริหารจัดการในองค์กร จัดซื้อวัสดุ การวางแผนการผลิตไปจนถึงการวางแผนการกระจายสินค้านะครับ แต่ถ้าคำว่า integration หรือ integrated หมายถึงว่าเริ่มบูรณาการในองค์กรตัวเอง ก็เริ่มทำงานแบบข้ามสายงานหรือที่เราเรียกว่า cross functional นะครับ มีการวิเคราะห์กระบวนการทางธุรกิจนะครับ แล้วก็มีการพยากรณ์และว่าเฮ้ยลูกค้าเนี่ยต้องการสินค้าอะไรบ้าง แล้วก็เข้ามาเชื่อมกับการทำงานตัวเอง ก็มองหาเรื่องของอ่า balance ระหว่าง demand หรือความต้องการของลูกค้าและ supply ที่เราสามารถซื้อหรือหา supplier หรือ vendor เนี่ยหาชิ้นส่วนเข้ามาแล้วก็มาผลิตแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้า รวมไปถึงการวางแผนการขายและปฏิบัติการนะครับ อันนี้ก็จะมี cert ที่ครอบคลุมอยู่คือ ซี พี ไอ เอ็ม นะครับ ส่วน ซี เอส ซี พี คือจะขยาย supply chain ละจากองค์กรตัวเอง ขยายไปด้าน supplier หรือ vendor ต้นน้ำนะครับ แล้วก็ขยายไปด้าน การกระจายสินค้าหรือปลายน้ำที่เป็นลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นจะมองโซ่อุปทานก้อนใหญ่ขึ้นก็คือ ตัวในการกลางน้ำนะครับ แล้วก็ต้นน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ มองทั้งก้อนนี้แล้วเป็นสมาชิกในโซ่อุปทานนะครับ ตัวนี้คือ Cert ซี เอส ซี พี เนาะ ส่วน ตัว Certificate ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันครอบคลุมกระบวนการอะไรบ้างนะครับ ตัว เอ เอส ซี เอ็ม เนี่ยเขาแบ่งกระบวนการไว้ ห้า กระบวนการหลักนะครับกระบวนการแรกคือการวางแผน การวางแผนเนี่ยจะอยู่ด้านด้านซ้ายนะครับ แล้วก็มาเป็นการจัดซื้อ การผลิตนะครับ การส่งมอบแล้วก็การรับคืนนะครับ จะเห็นว่าตัว cert ระดับปฏิบัติการเนี่ยจะเป็นตัว APICS ซี พี ไอ เอ็ม นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ APICS ซี แอล ที ดี ซึ่งจะเน้นเรื่องของการกระจายสินค้าและการรับคืนสินค้านะครับ ส่วน ซี พี ไอ เอ็ม เนี่ยจะเน้นเรื่องของการวางแผนจัดซื้อแล้วก็การผลิตนะครับ ส่วน ซี เอส ซี พี เนี่ยจะครอบทั้งหมดเลยก็คือตั้งแต่ plan จนถึง return จะเป็นในระดับของกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์นะครับ ส่วน SCOR เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการรื้อกระบวนการหรือ re-engineering process นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัว เอ เอส ซี เอ็ม ก็ค่อนข้างที่จะครบวงจรในเรื่องของประกาศนียบัตรและแล้วก็เป็นประกาศนียบัตรหนึ่งที่ค่อนข้างเออพัฒนาไปครอบคลุมในโซ่อุปทานพอสมควรนะครับ ปัจจุบันนะครับก็จะมี member หรือสมาชิกที่อยู่ใน เอ เอส ซี เอ็ม เนี่ย สี่หมื่น กว่าคนเกือบ ห้าหมื่น คนนะครับ ส่วนตัวเลขที่ผมใส่ไว้เนี่ยก็คือคนที่ได้ Certificate หรือได้ Certify ไปแล้วนะครับ ซี พี ไอ เอ็ม เนี่ยทำมานานที่สุด เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกที่ได้ cert ตัวนี้ก็จะหลักแสนละ ในเมืองไทยผมว่าไม่เกิน หนึ่งร้อย คนที่ได้นะครับ ส่วน ซี เอส ซี พี เนี่ยน่าจะสัก สองหมื่นห้าพัน คนที่ Certify ไปนะครับ ถ้าในเมืองไทยไม่น่าเกิน สามสิบ คนนะครับ ซี แอล ที ดี เนี่ยเพิ่งเปิดได้ไม่นานน่าจะ สามถึงสี่ ปีที่แล้วนะครับ คนที่ได้ cert ตัวนี้แล้วมีพันกว่าคนนะครับ ในเมืองไทยน่าจะมีไม่เกิน สิบ ท่าน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาจารย์ของผมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ SCOR นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเราจะเรียก SCOR Master ปัจจุบันนะครับ ตัว SCOR จะชื่อว่า SCOR P นะครับ เป็น SCOR Professional นะครับ มีคนที่ได้ Certificate ไปเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ แล้วก็ในเมืองไทยคาดว่ามีคนที่ได้ตัว SCOR P เนี่ยไม่น่าเกิน ยี่สิบ ท่านนะครับ ไปดูกันว่าใน สี่ ประกาศนียบัตรนี้ครอบคลุมอะไรบ้างนะครับ ตัว ซี พี ไอ เอ็ม เนี่ยนะฮะ ตัว ซี พี ไอ เอ็ม จะครอบคลุมเรื่องของการวางแผนด้านการพยากรณ์การขายนะครับ การจัดตารางในองค์กรนะครับ การจัดตารางเรื่องของคำสั่งซื้อ แล้วก็เรื่องของวัสดุที่ต้องใช้นะครับ การจัดตารางหน้างานแล้วว่าแต่ละส่วนงานจะต้องผลิตอะไรเมื่อไหร่ก่อนหลังนะครับ การนับตัวสต็อกหรือ cycle count เป็นรอบนับนะครับ ว่าทำยังไงให้มันแม่นยำ การจัดการสินค้าคงคลังและการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายนะครับ รวมไปถึงการรับสินค้าแล้วก็การวางแผนเรื่องของกำลังการผลิต นะครับ จะเห็นนะครับว่าตรงนี้จะครอบคลุมเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องของ ซี เอส ซี พี นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารในด้านของอ่าสี่ส่วนที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ว่า สี่ ระดับแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเริ่มมองเรื่อง supply chain design คือการออกแบบโซ่อุปทานให้เหมาะสม มองเรื่องของการออกแบบเครือข่าย มองเรื่องของการจัดการ supply chain และก็คือดู supply chain ว่ามี supplier อะไรบ้าง vendor อะไรบ้าง เลือก supplier หรือ vendor ที่มีความสามารถมาเสริมกับองค์กรของเรานะครับ แล้วก็ดูเรื่องของการเอานำสินค้าไปส่งให้ตัวลูกค้า เพราะฉะนั้นจะมองเรื่องของ ทรี พี แอล หรือ สาม พี แอล นะครับ ก็คือบริษัทขนส่ง แล้วก็ไปที่ โฟร์ พี แอล บริษัทขนส่งที่เข้ามาช่วยพัฒนากระบวนการด้าน Logistics ในองค์กรนะครับ แล้วก็เรื่องของการขนส่งกระจายสินค้า อ่าแล้วก็มีการเรื่องของการศุลกากร หรือเรื่องของการเลือกช่องทางการกระจายสินค้าที่เหมาะสมกับสินค้านะครับ รวมไปถึงการบริหารช่องทางการขายที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละรายนะครับ ส่วน ซี แอล ที ดี เนี่ยจะเน้นเรื่องของการกระจายสินค้า การขนส่งนะครับ การส่งมอบสินค้าไปถึงมือลูกค้า เพราะฉะนั้นจะเน้นเรื่องของการส่งมอบและการรับคืนสินค้ากลับมานะครับ ก็จะมองเรื่องของการการจัดการ Logistics การจัดการการขนส่งนะครับ การจัดการบริการการขนส่ง แล้วก็เรื่องของการรับสินค้าจากโรงงานนะครับ indirect หมายถึงโรงงานที่อยู่อ้อมๆ หรือเราไม่ได้เป็นเจ้าของเอง หรือ direct ที่เราเป็นเจ้าของโรงงานเอง แล้วก็ผลิตชิ้นส่วนมา แล้วก็ indirect อีกบางส่วนมาประกอบกัน หรือมา support กันแล้วค่อยส่งไปหาลูกค้านะครับ แล้วก็เรื่องของการเลือกช่องทางกระจายสินค้านะครับ รวมไปถึงการนำเข้าส่งออก ส่วน SCOR เนี่ยตัวเขาจะเน้นเรื่องของการจัดการกระบวนการนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ก็คือ P ที่ หนึ่ง ก็คือ process นะครับ ส่วน P ที่สองเนี่ยก็คือตัว performance การจัดการไอตัวสมรรถนะนะครับ ตัวที่ สาม คือ Practice หรือว่าวิธีการปฏิบัติการ และตัวที่ สี่ คือ people นะครับ SCOR จะเก่งเรื่องของการรื้อกระบวนการนะครับ เมื่อรื้อกระบวนการแล้วก็จะทำให้อะไรครับ กระบวนการมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นนะครับ ต้นทุนต่ำลง คุณภาพดีขึ้น ที่เราเรียกว่า smarter ก็คือเก่งกว่าหรือฉลาดกว่านั่นเองนะครับ หน้าตาของ cert ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีข้างบนนะครับ ก็จะมีหัวของสถาบันหรือสมาคมนั่นคือ Association for Supply Chain Management หรือสมาคมนะครับด้านการจัดการโซ่อุปทานนะครับ แล้วก็จะมีชื่อผู้ที่ได้รับ cert นะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร ชื่อย่อ cert อยู่ข้างหลังนะครับ ซี เอส ซี พี ก็ย่อจาก Certificate Supply Chain Professional นะครับ Supply Chain แบบมืออาชีพใช่ไหมอ่า อย่างมืออาชีพนะครับ แล้วก็บัตรสีเขียวๆนั่นเป็นสมาชิกนะครับ ซึ่งได้รับการต่ออายุไปถึงปีที่ปีหน้าแล้วนะครับ ส่วนโมดูลที่เราต้องสอบนะครับ ก็จะมีหนังสือแต่ละเล่ม แล้วเราก็ต้องมาเตรียมตัวในการสอบ แล้วก็ตอนนี้สอบเป็นออนไลน์ทั้งหมด ก็ต้องสมัครสอบ แล้วก็เลือกวันที่สอบนะครับ ระบบของ เอ พิก เนี่ยจะให้เราเลือกวันที่สอบก่อนนะครับ แล้วก็ backward planning มาว่าเราต้องเตรียมตัวอย่างไร เขาจะเขาวันให้ว่าอย่างน้อยต้องเตรียมตัวสัก สาม เดือนในการอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ในแต่ละบทก็ใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ในเล่มนะ อ่านตอนหนึ่งเล่มเนี่ย สองถึงสาม อาทิตย์ ห้า เล่มก็ประมาณนะครับ สิบห้า สัปดาห์นะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ สิบห้า สัปดาห์ก็จะประมาณสัก อ่า สามถึงสี่ เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอ่านเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะทัน แต่ถ้าเราอ่านไม่ทันเราก็ขอเลื่อนได้ด้วยนะ เพราะตอนนั้นผมอ่านไม่ทัน ผมก็ขอเลื่อนไปเดือนหนึ่งเขาบอกวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการสอบของปีที่ผมสอบอะเนาะ ผมเลยไปสอบวันสุดท้ายคือวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันสิบสี่ ก็ได้ cert มาหลายปีแล้ว ก็ต่อไปหนึ่งรอบแล้ว ทุก ห้า ปีจะต้องต่อ cert ด้วยนะครับ นี่คือตัวของไอ ซี เอส ซี พี นะครับ ซึ่งตอนหลัง เอ พิก เนี่ยก็โดนรวมเข้าไปเป็น เอ เอส ซี เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางหรือ career path ในด้านของ Supply Chain และ Logistics เนี่ยในอนาคตเนี่ยมีงานทำอีกเยอะมากเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ Benefit ของสมาชิกนะครับ ก็จะมีเรื่องของการได้ทรัพยากรหรือ Resources ที่เราเข้าไปอ่านได้นะครับ ในเรื่องของ cert ที่สามารถสมัครสอบ cert ได้ในราคาพิเศษนะครับ และเรื่องของการพัฒนาวิชาชีพของตัวเองนะครับ มีทีมงาน มีเครือข่าย มีเอ่อ job ประกาศนะครับอ่าเราก็สามารถย้ายไปทำงานในต่างประเทศได้ หรือว่าการหาพี่เลี้ยงในการแนะนำหรือเป็นผู้แนะนำหรือว่าให้คำปรึกษาเราในการทำงานว่าจะมีการแนะนำยังไงบ้างแต่แต่ในเว็บไซต์เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะฮะ เพราะอย่างนั้นเราก็ต้องได้ภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็กิจกรรมหรือว่าสิ่งตีพิมพ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เกี่ยวกับ Logistics Supply Chain นะครับ มีรายงานต่างๆ มีmagazine ให้โหลดนะครับ มี Dictionary พจนานุกรมให้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับ Supply Chain Trend ใหม่ๆ ให้ หรือว่าตัว โอ เอ็ม Box นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของ Body of Knowledge ด้าน Operation Management นะครับ แล้วก็พวกห้องสมุดที่เป็นดิจิตอลเข้าไปอ่านเข้าไปดูคลิปต่างๆ ได้นะครับ ไปจนถึงเครือข่ายของอผู้ที่ทำอาชีพด้าน Logistics และ Supply Chain แล้วก็มีพวก tool ที่ใช้ในการ benchmarking นะครับ framework ต่างๆ เราเริ่มโหลดได้แล้วบ้างนะครับ เช่น SCOR Model สิบสองจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสมาชิกสามารถโหลด SCOR Model สิบสองจุดศูนย์ ได้ แล้วก็คลิก Quick Reference นะครับ ตัว Quick Reference เนี่ยจะเป็นเหมือนเหมือนกับแผ่นพับสักสิบหน้าเนี่ยเพื่อให้เราสะดวกในการเลือกใช้ SCOR Model ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นๆ เช่นคอร์สฝึกอบรม หรือว่าตัวทุนวิจัยหรือทุนในการฝึกอบรม แล้วก็สนับสนุนสำหรับนักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าตัว SCOR Model มันมีประโยชน์แบบนี้นะครับ นะครับส่วนโปรไฟล์ในทีมงานนะครับ เราให้คำปรึกษาธุรกิจมามากกว่า สามร้อย รายนะครับ ปัจจุบันก็จะแยกเป็นสาม sector หลักๆ ก็คืออาหารและยานะครับ แล้วก็ธุรกิจที่เป็นไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆ เช่นรถยนต์ชิ้นส่วนรถยนต์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะครับ ชิ้นส่วนเครื่องบินหรือยานอวกาศนะครับ รวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานบริการ Logistics supply chain นะครับ โรงพยาบาล โรงแรม ธนาคารนะครับ แล้วก็สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยหลายแห่งนะครับ มากกว่า สามสิบ แห่งทั่วประเทศไทย รวมไปถึงช่วยในหน่วยงานของรัฐบาลอย่างกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงดิจิทัลนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมานำเสนอเรื่องของรายละเอียดตัว SCOR Model ว่ามันมีเนื้อหาอะไรบ้าง แล้วก็จะชวนเพื่อนๆ หลายๆ คนมาคุยกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ติดตามคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ แชร์ตัวคลิปดีๆ เหล่านี้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ผมเอส SSiripong ครับ สวัสดีครับ